สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เอ็ม ซี อี Robo นะครับก็จะมา เอาตัว รถตัดหญ้าไฟฟ้ามาให้ดูนะครับ ตัวนี้ต่อไปจะทำเป็นหุ่นยนต์นะครับ เอ็ม ซี อี Robo เราก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรให้สามารถดูแลทำสวนได้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ อันนี้ที่ชาร์จ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรถนะครับ ตัวรถที่ติดใบมีดนะครับ ใบมีด สิบสอง นิ้ว ใบมีด สิบสอง นิ้วนะครับ กว้าง กว้างนี่ก็ สิบสอง นิ้วกับ สิบสาม สิบสี่ นิ้ว สิบสาม นิ้วนะครับ กว้าง กว้าง สามสิบสาม เซน นะครับ ยาว สี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้เป็นรถตัดหญ้าแบตเตอรี่ นะครับ มาพร้อมกับนี่นะครับ อันนี้เราทำแบบดูเดือดไปเลย ไม่ ยังไม่ได้ขัดไม่อะไรเลย เอาแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าราคาสูงทำมือทุกชิ้น นะครับ ประกอบมือทุกชิ้นมีที่ไม่ได้ไม่ได้ทำก็คือตัวไส้แบตเตอรี่ ตัวที่ชาร์จ แล้วก็ตัวมอเตอร์ ไส้มอเตอร์ก็ยังทำเนาะ เบรกเกอร์ทำเองไม่ได้ นะครับ เราเอามาถึงนะครับ เราก็ประกอบนะครับ โดยการประกอบตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ตามชอบเลย ตัวนี้เราจะประกอบสั้นๆก็ได้ให้ สำหรับคนตัวไม่สูงนะครับ เตียตักนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ ประกอบก็ได้นี่นะครับ สั้นๆนะครับ ตัวเล็กๆตัดนะครับ แต่ต้องใส่หน้ากากใส่เสื้อ เสื้อยีนเสื้อหนา แล้วก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ ให้ดีให้แข็งแรงด้วย เดี๋ยวเราใส่ตัวยาวแล้วกันปกติ นี่นะครับ ตัว ตัวนี้เราใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามีค้อนยางก็ใช้ค้อนยางกระแทก ทุบเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีค้อนยางก็ใช้มือ นะครับ ขัน เหยียบได้ตามชอบใจเลยนะครับ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้าสิบโล นะครับ ห้าสิบโลล้อมันจะไม่ไหว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ สวมอัดไอ้ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ ใส่ได้ที่แล้ว เราก็ขันน็อตล็อกตัวนี้ให้แน่น นะครับ ตัวนี้ในอดีตเราเคยใช้น็อตเป็นน็อตจี้นะครับ ไม่ใช่น็อตขันบีบแบบนี้นะครับ น็อตจี้มันไม่แข็งแรง นะครับ ใช้ใช้ไปสะเทือนสะเทือนมันก็หลุด และน็อตรูมันก็กว้าง ตอนนี้ พัฒนาในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรา ก็ทำมาเป็นแบบบีบนะครับ บีบรัดเลย ถ้ามันเบี้ยวมันนะ เราก็ ขันเข้าไปใหม่ นี่นะครับ แล้วเราก็ขันให้ตึงเลยนะครับตรงไหนหลวมตรงไหนหลุดเราก็ขันเข้าไปอีกนะครับ ล็อกให้แน่น เรียบร้อย เราก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับเราจะไม่มีแกนสวมอันนี้มันจะรัดรัดที่ปอกนอกปอกนอกนะครับ นี่นะครับ เวลาใช้งาน เราก็ดูตามคู่มือนะครับ นี่เราไม่ได้ดูตามคู่มือคู่มือคือเขาให้เสียบชาร์จที่ชาร์จก่อนตอนแรกนะครับ เราก็เสียบที่ชาร์จ เอาที่ชาร์จมาเสียบไฟ เสียบขั้วนี้อยู่ตรงนี้เสียบเข้าไปในนี้ ครับเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ไฟต้องติดนะครับ ถ้าปิดสวิตช์ไฟ ไฟไม่ติดเสียบสวิตช์แล้วค่อยเสียบปลั๊กไฟ นะครับพอเสียบปลั๊กไฟปุ๊บมันจะชาร์จ ครับตามนี้เลยไฟแดงขึ้น ถ้าไฟเขียวขึ้นก็คือเต็มนะครับไฟเขียวนี่ขึ้นเต็มเต็มก็คือลักษณะนี้เต็ม นี่นะครับชาร์จ ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์มันจะไม่ชาร์จนะครับมันเหมือนเต็ม เปิดสวิตช์เพื่อให้ไฟย้อนเข้าไปเพื่อชาร์จ แล้วเวลาใช้ไฟก็จะย้อนออกมา นี่นะครับ ชักออกเสียบเข้าครับเวลาถ้ามันเต็มแล้วสีก็เป็นสีเขียวนะครับสมมุติว่าเต็มแล้ว นะครับ อันนี้ให้ถอดไอ้ตัว ไอ้ตัวที่ล็อกใบมีดออกกระดาษที่ห่อไว้นำแบตเตอรี่มาใส่มาวาง อันนี้เป็นขั้นขั้นที่สามขั้นที่สองก็คือใส่ขาตัวนี้ นะครับใส่ชุดนี้ แล้วก็เอาแบตเตอรี่วาง วางลงไปนะครับอย่าเปิดไฟตัวไว้ตัวนี้ไว้นะครับเปิดไว้ไม่ได้อันตรายมากนะครับ เราต้องตรวจสอบดูใบมีดดูอุปกรณ์นะครับว่ามันหลวมหลุดหรือไม่นะครับ แล้วก็ ปิดแบตเตอรี่วางวางให้หูนี่หิ้วลงตรง นี่ครับตามหูหิ้วลงตรงนะครับแล้วก็เสียบตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเสียบที่สนามหญ้าอย่างนี้นะครับสมมุติเรามาสนามหญ้าแล้วเราค่อยเสียบนะครับอย่าไปเสียบไว้อย่าเสียบคาไว้อันตรายมากไว้ในบ้านจะเจอมือเด็กนะครับเด็กจะเปิดเปิดเล่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ตัวนี้ต้องให้อยู่ห่างมือเด็กนะครับหรือคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความชำนาญตัวเครื่องตัดหญ้ากับแบตเตอรี่ควรจะเอาไว้ห่างกันเลยนะครับอย่าให้ ให้เด็กมาเล่นหรือว่าใครมาเล่น ชอบอยากรู้อยากเห็นนะครับก็จะเสียบเข้าไปมือจะมือขาดได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นอุปกรณ์ใช้เฉพาะ เฉพาะทางนะครับเราเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเสียบแล้วเราก็ลองเปิดเปิดแบบอย่าเปิดทันทีนะครับ นี่นะครับมันจะกระตุกเพราะว่าแรงมันมากนะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์ นี่นะครับ ถ้าอุปกรณ์ไม่ดีนะครับ มันจะอาจจะหลุดใบมีดอาจจะกระจายหลุดออกไปก็ได้นะครับ เราไม่ได้พูดให้กลัวนะครับ แต่ให้ป้องกันไว้นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็ต้องใส่ รองเท้าบูทนะครับ อยู่ในที่ที่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ใช่เอามาเปิดเล่นในบ้านแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ในที่ทำงาน นะครับ อันตรายมาก เราต้องเน้นเรื่องถึงความอันตรายนะครับ ความปลอดภัย จะเสียบต้องอย่าเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ เปิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องปิดแล้วก็เสียบ เสียบแล้วมาอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังแล้วก็ค่อยก้มลงไปผลัก ก้มลงไปก็ต้องดีนะครับ สุขภาพไม่ดีอย่าเล่นอย่าใช้นะครับ ก้มลงไปพอผลักหัวทิ่มลงไปในใบมีดก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ การใช้เครื่องมือการเกษตรหรือเครื่องมือ อที่มันอันตรายนะครับ สุขภาพต้องพร้อม ร่างกายต้องพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยในการใช้งานนะครับ แล้วก็อย่าลืม นึกถึงความปลอดภัยนะครับ เวลาไม่ใช้เอาแบตไปไว้ที่อื่นเลยครับ อย่าไว้ใกล้กัน อันตรายเดี๋ยวเด็กเอามาเสียบเล่นนะครับ หรือใครไม่รู้เอามาเสียบเล่น เปิดมือขาดนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็จัดกระจายไปก่อนสวัสดีครับ